สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือ 2 กับโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือ 2 เอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้กดติดตามกดหัวใจนะครับ แล้วก็กดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือ 2 ของโอ๋ตอนเดียวในคันต่อไปนะครับ วันนี้เราจะมา present รถนะครับนำเสนอรถยนต์กระบะตอนเดียวมือ 2 ที่มีเข้ามาในช่วงเวลานี้ พร้อมจำหน่ายให้กับสมาชิกทุกท่านเอาไปใช้งานนะครับ โอ๋ตอนเดียวตั้งอยู่ที่ถนน 340 นะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ search หาใน Google Map ได้เลยครับว่าโอ๋ตอนเดียวนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมา ชมรถได้นะครับ ไม่หลงทางเลยนะครับ วันนี้เรามีรถเยอะเข้ามานะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายคันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นตอนเดียวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเป็นปีเก่าปีใหม่นะครับเพลาลอยเพลาเดิมมีหมดเลยนะครับ มีรถใหม่ ๆ เข้ามาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปเลยนะครับ ครับเรามาดูคันแรกเลยนะครับ เป็นกระบะตอนเดียว Toyota Revo นะครับ ปี 2019 คันนี้เป็นคันไฮไลท์พิเศษนะครับ เพราะเป็นคันที่ไมล์น้อยที่สุดนะครับ มาอยู่ที่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็น 2.4 J พัท6เกียร์นะครับ ปี 2019 รถสวยงามมาก ๆ นะครับ ตัวนี้เครื่อง 2004 นะครับ ไมล์น้อยเทียบป้ายแดงได้เลย สวยจริง ๆ พี่ลองดูนะครับว่าสภาพ คลิปแบบนี้นะครับ สวย ๆ แบบนี้นะครับ เทียบป้ายแดงได้เลย ไมล์20,000 โลนะครับ ไมล์20,000 โลนะครับ มีรอยที่หลังคาเล็กน้อยนะครับ กระทะผ่ายางบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เสริมแหนบมาบ้างแล้วนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยสำหรับ รีโวคันนี้นะครับ สวยงามจริง ๆ นะครับ Toyota Revo 2.4 J พัดกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกออปชั่นครบนะครับ ตู้ทึบนี่สูงน่าจะอยู่ที่ประมาณเมตร 6เมตร5เมตร6นะครับ มีล้อกระทะผ่ายางบรรทุกพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ออกรถ 5,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นของเราออกรถ 5,000 บาททุกคันนะครับ สภาพเทียบป้ายแดง ตัวนี้คันนี้ไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นเองนะครับ 22,000 กิโลเท่านั้นเอง กับคันแรก Toyota Revo 1.9 ไมล์20,000 นะครับ ต่อไปนะครับเป็น Isuzu All New นะครับ ปี 2013 ครับ คันนี้ รถสวยเดิมนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ เป็นคอกเตี้ยเสมอเก๋งเลดหนาๆเลยนะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถ 5,000 บาทเหมือนกันนะครับ มีล้อแม็กมาพร้อมแล้ว 4 วงเลยนะครับ หล่อๆ แต่งสไตล์กึ่งออฟโรดนะครับ เป็นล้อยางใหญ่นะครับ ปี 2013 2005 VGS Turbo ออกรถ 5,000 บาทเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ มีคอกสแตนเลสด้านหลังนะครับ เราไปดูรอบๆคันกันเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ล้อกระทะโทษนะครับเป็นล้อแม็กนะครับคันนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นคอกสแตนเลสอย่างดีนะครับเสมอเก๋งอันนี้ออกแบบพิเศษมาจากลูกค้าเดิมนะครับ ถือว่าเป็นคอกที่ใช้งานได้หลากหลายลักษณะเลยทีเดียวนะครับใช้งานทั่วไปนะครับ นะฮะดูด้านข้างด้านท้ายสวยนะครับ Isuzu ปี 2013 นะครับคันนี้ออกรถ 5,000 บาทเหมือนกันนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu All New 2.5 VGS Turbo ปี 2013 รถสวยนะครับล้อนี่สวยทุกวงนะครับ เป็นสไตล์ เป็น SUV นะครับ ทำให้เราเนี่ยลุยได้ทุกหน้างานนะครับเข้าได้ทุกสถานที่นะครับ ผ่านไปคันที่2แล้วนะครับต่อไปเป็นคันที่3นะครับเป็น คอกเพลาลอยนะครับคอกเพลาลอยเรามีอยู่2คันด้วยกันนะครับเป็น Isuzu 1. เป็น 3,000 ครับคันนี้เป็น 3,000 cc ปี 2017 นะครับ ตัวนี้ออกรถ 5,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทครับ คอกเพลาลอยคันนี้นะครับอีกคันหนึ่งก็จะเป็นคอกเพลาลอยปี 2015 นะครับ All New นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ คอกเพลาลอยเรามี2คันนะครับ2คันนี้ออกรถใช้เงิน 5,000 บาทเหมือนกันนะครับ 5,000 บาทออกรถได้เลยนะครับบรรทุกได้ถึง 5 ตันนะครับ คันสีขาวเครื่อง 3,000 ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ คันสีบรอนซ์เงินประมาณ 7,000 กว่านะครับ สีบรอนซ์เงินนี่ 300,000 กว่าบาทนะครับ สีบรอนซ์เงิน 300,000 กว่าบาทคันสีขาวนะครับปี 17 ก็อยู่ 300,000 ปลายๆนะครับ สวยงามนะครับไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูคันนี้ก่อนนะครับเพลาลอยนะครับสวยงามกิ๊บๆเลยเดิมๆเลยนะครับ คอกสูงพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ เพลาลอยเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะใช้งานหนักได้เลยบรรทุกได้ถึง 5 ตันนะครับแหนบเนิบมีแล้วพร้อมกันใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ดูไป พร้อมๆกันเลยนะครับ คันนี้ชื่อว่าไอ้หนุ่มสุพรรณนะครับเพราะว่าผมไปรับมาจากสุพรรณบุรีนะครับ ไอ้หนุ่มสุพรรณคันนี้เนี่ย ป้ายแดงนะครับเล่มมือเดียวป้ายแดงลูกค้าเดิมซื้อสดมานะครับ สวยงามจริงๆนะครับ คอกเพลาลอยลงเล่มแล้วนะครับ ทั้งสองอย่างทั้งคอกทั้งเพลาลอยนะครับ บรรทุกหนักได้ดีดูช่วงล่างกันนะครับ5 ตันนี้สบายๆนะครับ ทดแรงเรียบร้อยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับไปดูคันนี้ต่อนะครับคันนี้ก็จะเป็นปี 2017 นะครับเครื่อง 3,000 cc เพลาลอยเหมือนกันนะครับบรรทุกหนักได้ 5 ตันเหมือนกันเครื่อง 3,000 นะครับเอารถ 5,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ไปต่อครับ คันนี้จะเป็น 1.9 Blue Power ปี 2017 ครับ เครื่อง 1.9 นี่ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ คันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะครับ ที่นี่ที่เดียวร้านโอ๋ตอนเดียวนะครับ มี roll bar ให้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับล้อแม็ก4ล้อนะครับ มีแต่ง roll bar มาแล้วด้วยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานทั่วไปได้นะครับ มีล้อแม็ก อีซูซุแท้ให้4วงนะครับ เสริมแหนบบรรทุกได้ประมาณ 2 ตันนะครับคันนี้นะครับ เป็นตัวรถเดิมนะครับ เป็นตัวรถเดิม ใช้งานแบบเดิมๆนะครับ รถบ้านๆนะครับคันนี้รถบ้านแท้100%นะครับ ดูกันไปช้าๆนะครับ สวยงามนะครับสำหรับ 1.9 Blue Power ปี 2017 ออกรถ 5,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต่อไปเป็น Isuzu ปี 2014 ครับ ตอนนี้เป็น All New Isuzu 2.5 VGS Turbo ปี 2014 ออกรถ 5,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทครับผมคันนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น Isuzu D-Max ไฟข้าวหลามตัดปี 2011 รุ่นนิยมนะครับคันนี้ลูกค้าชอบมาก ๆ เลยนะครับ ออกรถ 5,000 บาท แล้วก็ผ่อนประมาณ 5,000 5,500 ประมาณนี้ครับ 5,500 นะครับ ปี 11 รถสวย ๆ นะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ 086-406-2700 นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีให้เลือกอีกหลายคันนะครับ ปี 13 มิตซูปี 16 ออนิวปี 12 ตู้ทึบนะครับ แล้วก็รถกระบะทั่วไปเราก็มีนะครับ มีขายหลายอย่างให้ท่านได้เลือกชมนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองโอตอนเดียวนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนน 340 นะครับ ใกล้กับสภ.บางบัวทองนะครับ search หาใน Google Map ได้เลยว่าโอตอนเดียวนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยที่เบอร์นี้เลยนะครับ 086-406-2700 นะครับ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยากนะครับ ผ่านได้มีแท็กซิ่งก็ผ่านได้นะครับ ไม่มีคนค้ำไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ เบื้องต้นเราจะส่งผู้ซื้อท่านเดียวเลยนะครับ จะได้ไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์นะครับท่านใดสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ หรือว่า search หาโอตอนเดียวในทุกช่องทางได้เลยนะครับ สวยๆทุกคันครับ คัดมากับมือเลยนะครับ รถกระบะตอนเดียวมือสองที่ร้านโอตอนเดียวนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองกับโอตอนเดียวในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ